ซอสมะเขือ
เอ
ม่วง ไม่ใช่มะเขือ
เอ
เทศ เราเอากระทะ เพื่อเตรียมน้ำ ขอลาตัวไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับช่อง Ice Channel เดอะแก็งตอนสามหน่อเข้าครัว
เก
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะ
สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้อะไร
ซอสมะเขือเทศกับไส้กรอก
มาดูวัตถุดิบของเราตอนนี้มี
สปาเกตตี้
เป็นสปาเกตตี้ ซอสมะเขือ
เอ
ม่วง ไม่ใช่มะเขือ
เอ
เทศ ไส้กรอก
ชิมชิมชิม
หมดอายุยัง
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
เย่ เย่
โอเคนะคะขั้นตอนแรกเป็นอะไรคะ
หั่นหัวหอมค่ะ
มาดูวิธีการหั่นกันเลย
นะคะขั้นตอนแรกเราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะท่านผู้ชม
ดังๆ
ขั้นตอนแรกปอกเปลือกก่อน จะกินเปลือกหรือไง
ใจเย็นๆนะคะแม่ค้า
ไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
จอตัด จะถ่ายไหม
พูดดีๆ
จะถ่ายไหมคะคุณกนกวัน
น่ารักอ่ะ เธอจะหยุดน่ารักกี่โมงฉันได้ไหม บูมบีม บูมบีมกับซาเฟียพี่น้อง
ติดฟิลเตอร์เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกสื่อ ออกสื่อก็ หน้าคุณ นี่นะคะทุกคนขั้นตอนยากนะ
อยาก
อันนี้ขั้นตอนไหนล่ะคะ
ใส่หมูลงไปผัดกับมาการีนค่ะ จริงๆใช้เนยนะทุกคนแต่บ้านหลังนี้ไม่มีเนยอะเนาะก็เลยต้องใช้มาการีนแทนอะเนาะ
มันแตกต่างกันนะคะ
เนยมันทำมาจากไขมันวัวไขมันสัตว์มาการีนทำมาจากไขมันพืช
โอเคค่ะน้องๆจำนะคะ
มาการีนก็สุกแล้วนะ
น้ำมันกระเด็นใส่หลังค่ะเชฟ
สุดยอดมากเลยนะมาการีน เละแอร์มากเลยค่ะตอนนี้
ใจเย็นๆค่ะครัวต้องอดทนนะคะเป็นเชฟต้องอดทน ดูฉันค่ะ
สอนเหมือนเป็นหัวหน้าเชฟอะ
ดูฉันใส่เสื้อกันเปื้อนนะคะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนี่ยอีคนที่มันมาถือเนี่ยยังใส่ผ้าไม่ได้ใส่ผ้าเพื่อนยังมีประโยชน์กว่ามึงอีกตอนเนี้ย
ฉันก็เป็นตากล้อง ตากล้องที่ใส่เสื้อ เพื่อน้ำมันกระเด็น ได้ยังคะ
แล้วค่ะก็ใส่หัวหอมลงไปนะคะ ใครอยากกินสูตรอื่นทำสูตรอื่นนะทุกคนเราอยากทำสูตรนี้
ไม่ต้องมาดูค่ะถ้ากินสูตรอื่น
ไม่ต้องมาดูถ้ากินสูตรอื่นอะ ถ้าแบบทำบอกว่าโอ้ยอันนี้ผิดทำเองนะคะ
กูจะแดกเลย
โอเคค่ะใส่เลยค่ะ
เบียร์จะไม่ใส่นะคะท่านผู้ชม
ใส่เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่
ใส่กี่โมง ไหนซอส
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเอากระทะ
กระทะ
มาเตรียมน้ำ เอาน้ำดื่มหรือน้ำประปา
น้ำก๊อก
น้ำก๊อกนะคะ
แม่
นี่นะคะดูขั้นตอน เห็นหน้ากูไหม
เห็น
โอเคค่ะ
มึงไม่ต้องเยอะมาก
อ๋อไม่พอยังคะ
พอแล้ว
มันจะเพิ่มมันจะลด
พอแล้ว
มานะคะ เรียกผมว่าไอ้จ๊อบ
ไปเปิด
หอมมาก
ต่อไปก็มาเปิดแก๊สเพื่อความเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะขอเช็ดกระทะก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำไหลน้ำรั่ว โอเคค่ะเช็ดไหมเนี่ย
ใส่เกลือ
นี่นะคะดูอย่ากวนค่ะเนาะ
ใส่เกลือกับน้ำมันพืช
ใส่เกลือกับน้ำมันพืช <laughs> ใส่เยอะมากเลยอีบ้า
ไม่เป็นไรนะคะถือว่า
ไม่เป็นไรถือว่าเส้นมันจะได้ไม่ติดเพราะมันเป็นเส้นเล็กด้วย
ถูกต้อง
นะคะเช็ดตัว
มันปังปัง
อ๋อ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ
มีปัญหาการหาเครื่องปรุงเล็กน้อยนะคะ ชิมดิ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวผมถ่าย
อุ้ยสัตว์ตัวเล็กๆไอ้เหี้ย
อีพาย
เกือบจะได้เป็นน้ำหวานแล้วนะคะตอนนี้
ไม่เป็นไร ดูค่ะ นี่นะคะใช้อย่างพอประมาณ ตอนนี้นะคะน้ำใกล้เดือดยังคะพี่พิมพี่ชาเลีย
พอแล้ว
น้ำจะเดือดยังหรือยัง
ดูสิเดี๋ยวมันก็เดือดเดี๋ยวมันก็เดือด เนี่ย
กลิ่นหอมมากค่ะ
เอาน้ำใส่นิดนึง
ดมดูค่ะทุกคน
นิดนึงนะทุกคน
ทุกคน โอ้ หอม ได้ยังคะน้องซอสมะเขือเทศปิด
221อร่อยไหมคะ ห้ามเอาใส่นะคะแบบนี้ ทุเรศมากเลยนะคะ ทิ้ง หลักฐาน
โอเคค่ะเดี๋ยวไปรอดูน้ำเดือดกันก่อนนะคะ นะคะเราก็ลวกเส้นเสร็จแล้วนะอันนี้เอาไปใส่ในน้ำเย็นแล้วนะทุกคนเยอะเวอร์ต่อไปก็จะมาราดซอสกันนะครับ นี่นะอุ้ย อย่าเยอะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะ เอาไปให้กันเลย
โอเคปะ
เพื่อความสวยงาม
สปาเกตตี้เราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมากๆเลยเราจะมาชิมกันอาเชฟ
บัส
ชิม
กิน
คือมันต้องให้คนอื่นกินไงกูเป็นคนทำ
อ่ะ
รันย่ารันย่ารันย่า
บีม กินว่าทำฟอยกินได้ไหม
พอจะเปิดร้านรอดไหม
อร่อย อร่อย
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
อร่อยนะคะ ทุกคน
ไม่ไว้ใจเลยที่อร่อยจริงไหม
มาเราก็จะมาให้ไอชิม
คือชิมจานกู ตื่นเต้น ทำไมไม่เคยกินอาหารฝีมือกู
เร็ว
อร่อยปะ
อะไรค่ะก็ค่ะ
ได้อยู่แปลว่าอะไรคำว่าเพื่อนอะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทับสไตล์
subscribe นะคะ งั้นวันนี้นะคะ ขอลาตัวไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน
ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์พวกเราอีกหรืออะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้เลยค่ะก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มึงเราแบ่งกันคนละ3 ชิ้นนะ